สวัสดีครับ ผมนาย Jetsada Netsaengsi รหัสประจำตัวครับหกแปดสามศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองเจ็ดครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิ ประธามโก รหัสประจำตัว หกแปดสาม ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งสามหนึ่งครับ กำหนด Input เอฟ สาม เป็น เอ็กซ์ สี่ เอส หนึ่ง เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง เอส สอง เป็น เอ็กซ์ สอง เอส สาม เป็น เอ็กซ์ สาม Output เค หนึ่ง เป็น วาย หนึ่ง เค สอง เป็น วาย สี่ เอช หนึ่ง เป็น วาย สอง เอช สอง เป็น วาย สาม หลักการทำงาน กดสวิตช์ตัวที่สองเพื่อให้ วาย หนึ่ง วาย สอง ทำงาน แต่ วาย สาม และ วาย สี่ ไม่ทำงาน กดสวิตช์ตัวที่สาม วาย สี่ วาย สาม ทำงาน แต่ วาย สอง วาย หนึ่ง จะไม่ทำงาน
ทำไมนานจังวะ เฮ้ย มึงตัดทิ้งไงเนี่ย แบ่งเป็นสองช่วงเลย
กดสวิตช์ตัวที่หนึ่งเพื่อหยุดการทำงานทั้งหมด
มึงทำไมแบ่งหลายช่วง
ไป test ระบบการทำงานของ Overload